สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรมาเลสูตรเด็ดเลขเน้นๆค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งและหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ ก่อนจะไปดูความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เราก็หาตัวเลขเดี่ยวกันเลยนะคะ ก็จะนำคู่หน้าคูณคู่หลังค่ะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบหกคูณสามสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ค่ะ หกคูณเก้าสิบสาม นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าห้าแปด ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะแปดสิบเอ็ดคูณยี่สิบสาม นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งแปดหกสาม ค่ะ และเลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง แปด หก สาม สี่ ศูนย์ และ ห้า ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง เช็คให้เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง ห้า บวก สี่ เท่ากับ เก้า ศูนย์ บวก สี่ เท่ากับ สี่ ค่ะ และเลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ห้า สอง สอง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สาม ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะมีสองรางวัลค่ะในสูตรนี้นั่นคือ สอง สอง เก้า สี่ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่มาจากสูตรนะคะ แล้วก็ตัวเลขเดี่ยวค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณมาเลสูตรเด็ดในงวดที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สิบแปดคูณสิบสาม จะได้เป็น สอง สาม สี่ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ ยี่สิบสองคูณเก้าสิบสี่ เท่ากับ สอง ศูนย์ หก แปด และ สี่สิบเจ็ดคูณแปด จะได้เป็น สาม เจ็ด หก หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ หก แปด สาม สอง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น สาม บวก สาม เท่ากับ หก ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ หกบวกสี่เท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และสองบวกสองเท่ากับสี่ค่ะ เลขเด็ดที่เราได้ในงวดที่หกพฤศจิกายนนะคะนั่นคือ ศูนย์ สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สาม เจ็ด หก หก แปด สาม สอง สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ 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 สาม สอง และ แปด หก เจ็ด แปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะจะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย